สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์เพลง KIMINOTO ของ SPRITE featuring กับ YOUNGOHM นะครับ เล่นง่ายมากๆ มือใหม่เล่นตามได้เลย เพราะว่าใช้นิ้วเดียวจับคอร์ดทั้งเพลงเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรก คือไปตั้งสายก่อนนะครับ ให้ 6 สายเสียงตรงนะครับ ไปตั้งสายให้ตรงก่อน แล้วก็มาเริ่มจากพื้นฐานกีตาร์นะครับ วิธีแรกคือนับสายกีตาร์ กีตาร์จะมี 6 สายนะครับ สายที่ 1 จะเริ่มนับจากสายล่างสุดนะครับ สายที่ 1แล้วก็นับเป็น 2 สายที่ 3 สายที่ 4 สายที่ 5 สายที่ 6 นะครับ นี่พื้นฐานการนับสายกีตาร์ ต่อไปนับคอกีตาร์นะครับ คอกีตาร์ยาวๆอย่างนี้จะมีหลายช่องคอนะครับ มันจะแบ่งเป็นช่องๆ ช่องที่อยู่ไกลตัวเราที่สุดคือช่องที่ 1 นะครับ เราจะนับไปช่องที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นถัดเข้ามาก็เป็น 2 3 4 5 6 7 นะครับ โอเค ต่อไปคอร์ดนะครับที่จะกดก็มีดังนี้นะครับ B minor 7 กดทุกสาย ที่คอกีตาร์ช่องที่ 7 นะครับ หรือเรียกว่า fret 7 นะครับ ช่องคอกีตาร์เรียกว่า fret นะ กดทุกสายที่ fret 7 แล้วดีดสาย 2 3 4 6 นะครับ B minor 7 ต่อไปคอร์ด E9 นะครับ กดทุกสายที่ fret 7 และดีดสาย 1 2 3 5 คอร์ดต่อไป C sharp minor 7 นะครับ กดทุกสายที่ fret 9 และดีดสาย 2 3 4 6 คอร์ดต่อไป F sharp minor 7 นะครับ กดทุกสายที่ fret 2 และดีดสาย 2 3 4 6 ต่อไป คอร์ดต่อไปนะครับ คอร์ดสุดท้ายคือคอร์ด A major 7 ครับผม กดสาย 1 2 3 ที่ fret 9 และดีดสาย 1 2 3 5 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ นะครับ มี 5 คอร์ดนะครับ ส่วนวิธีดีดสายก็จะดีดจังหวะเดียวทั้งเพลงนะครับ เป็นจังหวะแบบนี้นะครับ โป้งเกี่ยวตบ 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 เป็น3จังหวะนะครับ โป้งเกี่ยวตบ โป้งเกี่ยวตบ 1 2 3 1 2 3 จังหวะแรกนะครับ คือให้ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดีดสายบนสุดของคอร์ดนะครับ อย่างเช่นคอร์ด B minor 7 นะครับ คือเราดีดสาย 2 3 4 6 สายบนสุดของคอร์ดก็คือสายที่ 6 นะครับ ดังนั้นเราจะใช้นิ้วโป้งเนี่ย ดีดสายบนสุดก็คือสายที่ 6 1 ครั้ง จังหวะที่ 2 คือใช้นิ้วชี้กลางนางเนี่ยดีดสายที่เหลือในคอร์ดนะครับ ก็คือสาย 2 3 4 พร้อมกัน แล้วก็ตบครับผม ต่อไปอย่างเช่นคอร์ด E9 นะครับ ดีดสาย 1 2 3 5 สายบนสุดก็คือสายที่ 5 ดังนั้นจะใช้นิ้วโป้งดีดสายที่ 5 1 ครั้งนะครับในจังหวะแรก แล้วก็ใช้นิ้วชี้กลางนางดีดสายที่เหลือนะครับ3สายพร้อมกันคือสาย 1 2 3 แล้วก็ตบ นะครับคุณผู้ชมก็ลองไปฝึกดูนะครับลองกดคอร์ดแล้วก็ใช้นิ้วดีดนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับทั้งเพลงนะครับจังหวะเดียวนะครับ โป้งเกี่ยวตบโป้งเกี่ยวตบโป้งเกี่ยวตบจังหวะนี้จังหวะเดียวทั้งเพลงเลยนะครับ และคราวนี้ลองไปดูนะครับว่าเวลาเล่นจริงจะเป็นยังไง
ฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทำให้ใจฉันไหวไม่รู้ไรเป็นเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้น ก็ขอแค่เพียงได้มอง คิดถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงกันรุนแรงอย่างนี้ ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงกันรุนแรงอย่างนี้ ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว ว่างี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ ในใจก็อยากจะรู้ว่าได้จบบูเดสกาทดลองใช้บริการก่อนได้แล้วค่อยมาว่ากันไม่อยากไปนั่งคิดถึงเธอทุกวันคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นไม่ดีซะเลยโดนนี่ประเด็นเจ้าสาวใส่ในชุดกิโมโนพูด จะไม่เคยคิดโกหกเธอคิดว่าฉันโปปนเหรอที่บอกว่าเธอนั้นงามกว่าใครในปัตตภีนี้ ต้องขออภัยพยายามจะตีสี When you in my city Just hop in my Mercedes เธอน่ะสวยยิ่งกว่า Jessie Reyez เธอเฮ็ดให้เธอไป get dressed Say no say yes มิโนโตะฝากบอกว่าไม่ต้องว่าอาริกาโตพูดจริงๆไม่ได้ติดตลกนะโว้โว้โว้เธอน้ำมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอน้ำมันคิมิโนโตะสวยกว่าใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปให้ใครให้หวั่นไหวนะเธอ